สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อม LG กันนะครับ เป็น power supply ของ tv LG นะครับ ก็ชุดนี้เจ้าของบอกว่าไฟ standby ไม่ออกนะครับ ไฟชุดแรกยังไม่ออกเลยนะครับ ซึ่งเราก็มาแบ่งส่วนแบ่งภาคกันก่อนนะครับ ว่าชุดไหนเป็นชุดไหนเราจะซ่อมยังไงนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ปลั๊ก เอ ซี นะครับ เป็นไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ มาที่ฟิวส์นะ ผ่านชุด line filter นะครับ แล้วก็มาที่ชุดไดโอดนะครับ ไดโอด bridge นะ ตัวนี้เป็นไดโอด bridge นะครับ ขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยนะครับ ไดโอด bridge เนี่ย ก็จะวิ่งมาชุดผ่านมาชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นชุด พี เอฟ ซี ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะ พี เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ พี เอฟ ซี พอ พี เอฟ ซี เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไหลผ่านจาก capacitor จากหม้อแปลงตรงนี้นะครับ จากจากขดลวดของ พี เอฟ ซี นะครับ มาที่ชุด Standby นะครับ เอส ที บี นะ ชุดนี้แหละครับ ชุดนี้เป็นชุดที่เป็นตัวปัญหานะลำดับเริ่มเริ่มต้นเลยก็คือเมื่อไฟเข้ามาเนี่ยเขาจะไหลผ่านมาชุด พี เอฟ ซี ก่อน พี เอฟ ซี จะยังไม่ทำงานครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สามร้อยสิบแปด โวลต์นะครับ ก็จะวิ่งผ่านมาที่ชุด Standby ชุด Standby นี่ก็จะ Standby ไฟออกไปนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สามจุดห้า โวลต์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มาที่ต่อที่เมนบอร์ดขั้วตรงนี้นะครับ ก็ผ่านมาที่ตัวไดโอดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไดโอดชุดไหนนะ เขาอาจจะออกมาชุดไดโอดชุดด้านนี้นะครับ ออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ ออกมาด้านนี้หรือไม่ก็ออกมาชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไล่อีกทีนึงนะครับ จากนั้นก็จะมี opto นะครับ opto ตัวนี้ก็จะป้อนกลับมา ป้อนกลับมาให้ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมี opto อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นชุด power on ครับ เพื่อสั่งให้ พี เอฟ ซี ทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไดโอดนะครับ ชุดนี้เป็นชุด output นะครับ อ่า ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันเป็นชุด output ชุด main ชุด อ่า standby อาจจะอยู่ชุดเดียวกันนะครับ ก็จะไหลวิ่งผ่านมาชุดหนึ่งชุดด้านนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นชุด backlight ครับ ตัวนี้ backlight นะ อ่า ผมเขียนว่า แอล อี ดี แล้วกัน อ่า ชุด backlight ชุดนี้จะได้ไฟ สามร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ที่มาจากชุด พี เอฟ ซี นะครับ boost up แล้วก็ผ่านที่ฟิวส์ชุดนี้นะครับ แล้วก็มา อ่า MOSFET สี่ตัว อันนี้จะเป็น half bridge full bridge ก็ว่านไปนะครับ ถ้า สี่ ตัวนี้อาจจะเป็น full bridge converter นะครับ แล้วก็มาในส่วนของหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นไฟออกไปนะครับ เป็นไฟกระแสสลับออกไป ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีชุดหม้อไอชุด L ตัวนี้เป็นหม้อแปลงไดนะครับ ด้านหลังครับคราวนี้ด้านหลังเราก็จะเห็นเห็น ไอ ซี ที่ใช้ในการควบคุมนะครับ อย่างชุดแรกเนี่ยชุด standby ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ชุด standby ทำงานได้เสร็จอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะส่งผ่านมา มาที่หม้อแปลงด้านนี้ครับด้านนี้นะ หม้อแปลงด้านนี้ก็จะส่งไฟออกมานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า standby เนี่ยอาจจะชุดนี้นะครับ วิ่งมาตรงนี้มาที่ไดโอดเนี่ยวิ่งมาตรงนี้นะครับ ก็วิ่งกลับเข้ามาที่ opto นะครับ แล้วคราวนี้เราดูยังไงนะครับ เราดูยังไงว่าตรงไหนตรงไหนที่เป็นชุด พี เอฟ ซี นะครับ พี เอฟ ซี เนี่ยผมก็ย้ำมาทุกคลิปนะครับ พี เอฟ ซี เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกาวร้อนกาวเย็นนะครับ สังเกตเส้นปะพวกนี้นะครับ เส้นปะนะ ถ้าเราพอมองเห็นนะครับ เส้นปะตรงนี้นะ เส้นปะตัวนี้เขาจะแบ่งเป็นกาวร้อนกับกาวเย็นนะครับ อยู่ในเส้นปะเนี่ยก็คือกาวร้อนทั้งหมดนะครับ แล้วก็อยู่นอกเส้นปะตรงนี้ก็จะเป็นชุดของฝั่งกาวเย็นนะครับ ชุด output นั่นเอง ก็จะมีชุดหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงมีลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองนะครับ อ่า เราจะเรียกหม้อแปลงก็ได้ อันนี้จะเป็น L boost นะครับ แอล พี เอฟ ซี นั่นเอง อ่า เรียกเป็นหม้อแปลงก็ได้ง่ายๆดีนะครับ ก็เรา ก็เราดูว่าถ้าหม้อแปลงลูกไหนเนี่ยที่อยู่ในฝั่งของกาวร้อนทั้งหมดเลยเนี่ย ก็คือลูกนี้ครับ ลูกนี้อยู่ในฝั่งกาวร้อนทั้งหมดเนี่ย ชุดนั้นก็จะมี พี เอฟ ซี แต่ถามว่าถ้าเมนบอร์ดตัวไหนหรือว่า supply ตัวไหนไม่มีแบบนี้ ไม่มีแบบนี้ก็ ก็ไม่มี ไม่มี พี เอฟ ซี ครับ เราก็ตัด พี เอฟ ซี ออกไป ก็จะมีลูกนี้นะครับ ลูกนี้อยู่ระหว่าง หม้อแปลง อ่า อยู่ระหว่างกาวร้อนกับกาวเย็นนะครับ ก็จะมีทั้งสองลูกนี้ก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขของ พี เอฟ ซี นะครับ ก็คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าชุดแต่ละชุดเนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ เราก็ดูตรงนี้ครับ ดูที่ไฟแต่ละจุดนะครับ แต่ละจุดก็จะบอกว่ามี สามจุดห้า โวลต์ มี มีเท่าไหร่ ยี่สิบ โวลต์ ถ้าผมมองไม่ผิดนะ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่า ก็จะมี ยี่สิบ โวลต์ มีตรงนี้เป็นสั่งเป็น power on นะครับ แต่ละชุดแต่ละชุดนะครับ เนี่ย on off นะครับ ซึ่งเราต้องซ่อมชุด สามจุดห้า โวลต์ให้ได้ก่อนนะครับ ไฟ สามจุดห้า โวลต์ต้องออกก่อน อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า เขาออกไหมนะครับ เขามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยไฟเข้าไปในเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมต่อสายเรียบร้อยแล้วนะ อันดับแรกนะครับ หรือว่าแล้วแต่แล้วแต่เราจะใช้เทคนิควิธีการแบบไหนนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ย ส่วนมากนะครับ ก็เราได้บอร์ดมาเนี่ยเราก็เช็คทั่วๆไปครับว่ามีอะไรช็อตไหม อาจจะมีตัวช็อตไม่ช็อตอะไรประมาณนี้ เราก็ตั้งตั้งที่โอห์มปีดนะครับ เนี่ยตรงนี้นะ เราดูที่ฟิวส์ครับ ฟิวส์ขาดไหม เนี่ยฟิวส์ไม่ขาด ฟิวส์ไม่ขาดก็สันนิษฐานว่าไม่น่าจะมีอะไรช็อตนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่า ฟิวส์ไม่ขาดนะ C ช็อตไหมนะครับ อ่า C capacitor ช็อตไหม นี่ไม่ช็อตนะครับ ไดโอดช็อตไหม เราก็วัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ วัดทั่วๆไปครับ วัด output ไป เราก็วัดทั้งฝั่งที่เป็น Input Output ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับนะตัวนี้ ตัวนี้ช็อตไหมอ่า ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะ เราก็วัด วัดกวาดๆไปเรื่อยๆครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะบางทีเราเจอเราเจอช็อตเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อที่ที่เขาจ่ายไฟไม่ออกเพราะว่าเขาช็อตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วัดไดโอดวัดไอตัวพวกนี้ครับเนี่ยไอ MOSFET เนี่ยขาสองขาสามอย่างนี้ครับเนี่ยขาสองขาสาม วัดสองสามอย่างนี้เขาก็ไม่ขึ้นละก็ไม่ช็อตครับ อ่าไม่ช็อตนะ ก็ไดโอดเล็กๆพวกนี้ด้วยก็ได้นะครับเราก็วัดไปก็โอเคตอนนี้ในเบื้องต้นผมก็เช็คแล้ว ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเช็คไฟก่อนว่า capacitor สี่ร้อยโวลต์เนี่ย มีไฟสามร้อยโวลต์เข้ามาไหมนะครับอ่ะขั้วลบอยู่ตรงนี้นะ ขั้วลบขั้วบวกนะครับเราเช็คได้เลยนะครับเนี่ยมีไฟสามร้อยสามสิบโวลต์นะครับเข้ามาปกติแล้วนะ ถ้า พี เอฟ ซี ทำงานครับจากสามร้อยสามสิบจะขึ้นเป็นสามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบนะครับ โอเคนะมีไฟแล้วนะครับ อ่ามีแล้วนะ เรียบร้อยนะครับจากนั้นเช็ค output เลยครับ output มีไหม output ก็คือจุดออกตรงนี้แหละครับจุดออกนะเราก็เช็ค ground นะครับ เทียบ ground ได้นะครับ เช็คเลยครับผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะ เทียบ ground ไปนะครับตรงนี้เป็น ground นะ ก็ อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบแล้วก็ ground ground สามจุดห้านะครับ ก็ยี่สิบนะ ยี่สิบ ยี่สิบไม่มีไฟออกนะครับอันนี้ ground ground นะครับ สามจุดห้า สามจุดห้า นะครับเช็คมันหมดทุกตัวครับไม่มีไฟออกสักตัวเลยเนี่ย ไม่มีไฟออกนะครับสังเกตที่มิเตอร์นะ นิดเดียวก็ไม่มี อ่าโอเค สรุปแล้วก็ เสียนะครับชุดแรกไม่ทำงานเลยนะครับ ถ้าเราไล่วงจรนะครับถ้าเราไล่วงจรเนี่ย ก็ไฟ สามจุดห้า ก็จะออกไดโอดจุดตัวนี้นะครับออกไดโอดตัวนี้นะ เราก็เช็ค ground ได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็น ground นะ อ่ะตอนนี้เปิดก่อนนะครับเนี่ย ก็ไม่มีไฟไม่มีไฟออกเลยนะครับ เช็ค ground ก็ไม่มีไฟ อ่ะโอเคครับไม่มีไฟนะครับตอนนี้อ่ะปิดก่อนพอไม่มีไฟนี่ชุดนี้เขาก็ไม่ทำงานนะครับ C สี่ร้อยโวลต์ก็เก็บประจุไว้นะครับเราก็ควรจะคลายประจุนะ ก่อนที่เราจะซ่อมอย่างอื่นนะครับเราก็คลายประจุเขาออกไปก่อน ลองดูนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเคลียร์ออกให้หมดนะ แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ คราวนี้มาพิจารณาครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือชุด standby ชุดนี้ครับชุด standby นี่ บริเวณอาณาเขตของเขาเนี่ยก็นี่แหละครับทั้งหมดตรงนี้แหละแถวๆนี้ครับ มาด้านหลังนิดๆหน่อยๆแถวนี้นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับเท่าที่ไล่สังเกตดูเนี่ยเท่าที่ไล่ไล่ดูนะครับเราก็เช็คไดโอดเช็คซีเนอร์อะไรตรงนี้นะครับเช็คไปทั่วๆก่อนนะครับ แต่หลักๆเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่ ไอ ซี นะครับซึ่งผมเข้าใจไม่ผิดเจ้าของเขานี่เปลี่ยน ไอ ซี มาหนึ่งรอบแล้วนะครับ เป็น ไอ ซี เบอร์เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะ เบอร์ เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกศูนย์ห้า สาม เอ็น นะครับ เปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนมาแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ ก็ผมก็ไล่ดูแล้วครับ เนี่ย ชุดนี้ครับ ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ตัวต้านทานนะครับ ว่ามีขาดมีอะไรไหม จากนั้นก็ถ้าไม่ขาดถ้าไม่อะไรก็เปลี่ยน เปลี่ยน ไอ ซี อีกรอบหนึ่งครับ ก็ไม่มีจะไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ตรงนี้เป็น ไอ ซี ลักษณะเขาเขาจัดการอยู่ในตัวของเขาเองเลยนะครับ เราก็ดูองค์ประกอบของเขานะครับ ดูอุปกรณ์รอบข้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเช็คจะไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ